สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel มาวันนี้จัดให้ตามคำขอ มีพี่น้อง FC ขอมาว่ารีวิวคานหน้ารถคีบโกแขกให้ดูหน่อยว่างั้นฮะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ฮะ8น็อต นี่คานเป็นคานของ Isuzu TX นะฮะ เนี่ย TF เป็นคานรถ10 ล้อ หน้ายาวนะฮะ เนี่ย จะประมาณนี้ นะแล้วก็ เอามาตัดแล้วก็ดัดแปลงหน่อยฮะเนี่ย ก็ลอกออกเอาเฉพาะตัวนี้มัน อันนี้ทำไว้นานแล้วแหละประมาณได้สัก เกือบ20 ปีแล้วนะเนี่ยยังไม่เคยเป็นอะไรเลยฮะ นี่คานตัวนี้ เป็นคาน10 ล้อ หน้ายาว เขาเรียกว่า Isuzu TX เหรอ TX เนี่ยมันมีอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกเหมือนที่ผมเรียกหรือเปล่าครับ TF Isuzu TF นะฮะ เนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนชุดกัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ชุด กันกระแทกนะ ลูกปืนพวกลูกปืนรับน้ำหนักนะฮะ มาใส่รถคีบโอ้ใส่ได้ดีฮะ ก็ เอามาดัดแปลงเอา นี่ฮะประมาณนี้ แล้วก็ยึดเหมือนรถไถเลยเนี่ย เมื่อก่อนมันจะอยู่ข้างล่างนะฮะตัวเนี้ยเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วคราวนี้ พวกผม ไม่อยากจะถอดก็เลยใช้ตัวนี้ไปเลย ใช้ตัวนี้ไปปุ๊บ แล้วเวลาถอดคีบออกก็ใส่ตัวนี้ไถเลย แล้วไม่ใส่คานเดิมมันก็คือใส่คานนี้ ก็ตัวนี้มันต่ำ ก็เลยย้ายตัดจาก ตรงนี้ ขึ้นมาไว้ข้างบนนะ แล้วมันก็เลยสูงกว่าคานเดิม สูงกว่าคานเดิมแล้วก็เวลาไถเวลาเข้าร่องมันร่องอ้อยเนี่ย มันจะเข้าได้ดีกว่านี่ครับมันจะตั้งอย่างนี้ ปกติคาน10 ล้อมันจะต่ำใช่ไหมล่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ กลับหัว <laughs> กลับทางขึ้น แล้วก็สร้างพวกนี้ใหม่นี่สร้างพวก ตัวหูเลี้ยว นะสองข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดิมของมันนี่ฮะ แต่ว่าตัวนี้มันหัก ตัวนี้ข้างนี้มันหักนะแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นไรยังไม่เคยเป็นอะไรเลยครับตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ทนอยู่ ใช้มาอยู่นี่ใช้คีบประมาณ3ตัวแล้วเนี่ยคานตัวนี้ นี่ตัวล่าสุดก็เป็นของสามารถเกษตรยนต์เนี่ย มี FC ขอมาว่าให้รีวิวคานหน้าให้ดูหน่อยว่างั้น จัดให้แล้ว นี่ฝั่งนี้ก็มันจะไม่ย้อนแสงเท่าไหร่ นี่ดูได้อยู่ อันนี้ลูกหมากก็เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าโก้แขกแกชอบทำอะไรแหวกแนวไม่เอาสกรูมาล็อกตัวนี้เชื่อมมาเลย <laughs> ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็คือถอดไปทั้งยวง มักง่ายโก้แขกมักง่าย นะฮะน็อตข้างหลังก็เป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ นี่แหละก็มารีวิวให้ดูแล้วนะ ไม่มีอะไรมากครับแค่เอาคานรถ10ล้อมาแปลงใส่ บางคันเขาใส่คาน10ล้อใหญ่ยังมีเลยฮะอันนี้เป็นของรถหน้ายาว ก็ ไม่หนักมาก ไม่หนักจนเกินไปฮะ คีบก็คีบสามารถเกษตรยนต์ นี่ใหญ่ ถึก บึกบึนนี่ฮะ เอาไว้เอาไปตำรถ เอาไปดันรถนี่สบายเลยฮะคีบพวกนี้ สามารถเกษตรยนต์ ขึ้นชื่อลือนาม balance ดีฮะ ตัดร่องอ้อยเนี่ยสบายเลยไม่ค่อยกระดก เพราะว่าถังทรายมันใหญ่แล้วก็ มันมาอยู่ไกลด้วยไง เนี่ยฮะมาอยู่ไกล บางคันในถังทรายอยู่ใกล้มันก็กระดกเหมือนเดิมฮะ มันไม่ balance เนี่ยโอ้ตั้งแต่โค้แขกซื้อกอง อันนี้มาใส่ยังไม่เคยรีวิวเลย กองแห้งฮะ มีกองเปียกแล้วต้องมีกองแห้งอีกฮะ เพราะว่าแถวบ้านผมมันทรายเยอะ ไม่ใส่ไม่ได้ฮะบางคนบอกว่าใส่ทำไม ดินทรายกับดินเหนียวไม่เหมือนกันฮะ ดินทรายนี่ถ้าได้เข้าเนี่ย บรรลัยยนต์เลยนะ ไม่รู้ว่า จบหน้างานชีพอ้อยแล้วก็แขกจะ มีแผนทำอะไรอีกหรือเปล่านะคันนี้ Massey Ford 5,000 Turbo by Leg Modify นะฮะ นี่ผมอยากเปลี่ยนท่อใหม่อยู่คันนี้ อันนี้เป็น3 นิ้วอยากจะใส่4 นิ้วอ่ะ แล้วก็จะแปลงคอ จากตรงนี้มาจะเป็นทำเป็น3 นิ้วนะ เพราะว่ามันจะได้หอนดีๆ อันนี้โข่งก็ไม่ใช่โข่งซิ่งนะโข่งแท้ โข่งแท้นะ ลูกพี่จัดให้ ฮะ บอกเลยว่าแรงฮะ บูทขึ้นประมาณ5 4 5ประมาณนี้ครับ แต่เคยทำได้ประมาณ11 12บูทขึ้น12เพราะว่าโกแขกแกออกตัวเกียร์2ไง ออกตัวแบบกระชากเลยอะล้อนี่หมุนฟาดเลย ถ้าใครเคยได้ดูคลิปผมอาจจะเห็นฮะ นี่คีบสามารถนี่ปากก็ไม่ใหญ่นะเนี่ย ในเวลามันกำเข้าก็ประมาณนี้นะ ปากไม่ใหญ่แต่ว่า ฟันยาวเนี่ยเห็นไหม ฟันมันยาวอันนี้มันเริ่มหมดแล้วมันได้หลายหีบแล้วประมาณ4 หีบแล้วนี่ กำมันกำน้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันกำอ้อยได้น้อยดี บางคันบางยี่ห้อ คีบอะมือมันกำเข้าไม่ได้แบบนี้ไง นี่ถือว่าอันนี้เขาเรียกว่ากำได้เยอะนี่ แล้วมันคีบกองเดียวก็ได้ฮะ บางยี่ห้อนี่คีบกองเดียวนี่ หลุดนะฮะ มันจะไหลออกอันนี้ไม่ไหลนะ เนี่ยแล้ว ตัวนี้ มันอ้าปากได้กว้าง หรือมันเลยคีบได้เยอะแล้วก็คีบน้อยก็ได้คีบเยอะก็ได้ฮะตัวนี้ คีบตัวเก่าผมนะของกระนวลนะโอ้โหคีบกองเดียวอย่างเงี้ยนะ นี่คีบกองเดียวอย่างงี้หลุดมือออกหมดกว่าจะมาถึงรถนะ แต่อันนี้เนี่ยไม่หลุดนะฮะเนี่ยข้อดีของคีบสามารถ มือเล็กแต่คีบได้เยอะแล้วก็คีบน้อยก็ได้คีบเยอะก็ได้ครับตัวนี้ การันตีนะฮะ จากผู้ใช้จริง ผมก็ไม่ได้ว่าคีบตัวนี้มันดีที่สุดนะ แต่มันดีสำหรับผมแล้วตอนนี้ก็คือตัวนี้ล่าสุดแล้ว นะสามารถเกษตรยนต์ อันนี้อยู่ชัยนาท อำเภอ ตำบลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะฮะ ใครอยากจะศึกษาคีบอยากจะได้คีบนะฮะ ลองเอาไปพิจารณาดูฮะ รับรองว่า ถ้าใช้คีบสามารถแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีเลยฮะ ดันรถดันอะไรนี่สบายเลยฮะ ไม่ต้องกลัวว่า คอมันจะหักไม่มีหักฮะ มีแต่รถเราจะพังก่อน <laughs> นี่ฮะกองอ้อย อันนี้ก็มาตัดอ้อยตัวเองฮะนี่ แปลงนี้4 ไร่ 3 งานฮะ กะว่าจะได้ถึง60 ตันหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่60 ตัน65 ตันประมาณนี้ฮะ นี่ดูกองอ้อยสิ ช่วงนี้ก็ทำของตัวเองก่อนฮะ เดี๋ยวเสร็จของตัวเองแล้วก็จะพา โกแขกไปหาเลาะ ถ่ายรถคนอื่นอยู่นะ <laughs> โน่นโกแขกนอน นอนแอ่งแมงอยู่ อ่ะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ มาจัดให้ตามคำขอนะ FC ขอมาว่าให้รีวิวคานหน้าให้ดูหน่อยว่างั้น ก็รีวิวให้ดูแล้วฮะ คานหน้ารถ10ล้อ อิซูซุหัวยาว ใช้มานี่จะ20 ปีแล้วก็ ถือว่า ดี เขาดัดแปลงได้ดีฮะมันก็เลยใช้ได้นาน บางที่เขาดัดแปลงไม่ดี ใช้ไปใช้มาก็หัก ครึ่ง นะฮะ แต่ว่าที่รีวิวก็คับแคบซะเหลือเกินโกแขกไปจอดใน พุ่มหญ้า <laughs> ที่มีจอดตั้งเยอะตั้งแยะไม่จอด อ่ะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ